สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีข้อมูลเกี่ยวกับตะกรุดนะคะ มาเล่าให้ฟัง เป็นตะกรุดโบราณที่ยุคปัจจุบันนี้น่าจะหาดูหาชมได้ยากแล้ว เป็นตะกรุดที่สร้างมาจากกระดูกกา กระดูกแร้ง แล้วก็กระดูกห่าน สัตว์ปีกตระกูลมหาอำนาจที่คนไทยรู้จักกันแพร่หลายในยุคโบราณ จากคติความเชื่อในลัทธิพราหมณ์ว่า กาเป็นสัตว์อาถรรพ์เป็นสัตว์ในตระกูลผี เป็นนกของพญามัจจุราช ในการนำเอาวิญญาณของผู้ตายผ่านมิติระหว่างความเป็นและความตายสู่ปรโลก กระดูกกาจึงถูกนำเอามาสร้างเป็นเครื่องรางตะกรุดและนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคโบราณ และหากเป็นกาดำสนิทที่ดำทั้งขน หนัง เนื้อ และกระดูก ก็ยิ่งวิเศษไปใหญ่ กาถูกนำเอามาเข้าเครื่องยารักษาโรคในตำรับยาโบราณ และถูกนำเอามาใช้ประกอบพิธีกรรมทางคุณไสยมนต์ดำด้วย โดยการนำอีกามาเผาให้ไหม้เหลือเพียงเถ้าถ่าน แล้วนำเอามาผสมกับว่านอาถรรพ์ใช้ในทางเสน่ห์ยาแฝดและยาสั่ง ขึ้นอยู่กับผู้ปรุงยาอาถรรพ์ตามตำรับว่าจะใช้ไปในทางใด ส่วนกระดูกหน้าแข้งของกาจะถูกนำมาต้มและเคี่ยวน้ำมันลาน จากนั้นก็ทำการจารอักขระจนเต็ม และปลุกเสกเป็นตะกรุดสำหรับป้องกันตัวจากคุณไสยมนต์ดำ และใช้ในทางป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจ ปัจจุบันตะกรุดกระดูกกายังพอมีปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง แต่ก็มีจำนวนที่น้อยมากๆ พอๆกับกระดูกห่านและกระดูกแร้ง ที่ถูกนำเอามาทำตะกรุดเช่นกัน แต่มักจะนำไปใช้ทางมหาอำนาจและมหาเสน่ห์ กระดูกห่านก็ถูกนำไปใช้ในทางแคล้วคลาดป้องกันภัย ด้วยความเชื่อที่ว่าห่านและแร้งเป็นสัตว์ในตระกูลครุฑที่มีอำนาจ ซึ่งครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทวะ และก็มีความเป็นอมตะ เป็นสัตว์พาหนะของพระนารายณ์ รูปภาพของครุฑในคติพราหมณ์ทางอินเดีย บางครั้งจะปรากฏเป็นรูปแร้ง บางครั้งก็เป็นรูปห่านและนกฮูก ซึ่งไม่ปรากฏเป็นรูปครุฑกึ่งมนุษย์กึ่งนกแบบไทย การสร้างเครื่องรางจากกระดูกห่านและแร้งนั้น ก็เป็นการจำลองเอาอำนาจของพญาครุฑมาประจุอยู่ในตะกรุดที่สร้างนั่นเอง นอกจากตะกรุดที่มาจากกระดูกของสัตว์ปีกเหล่านี้แล้ว ยังมีตะกรุดที่ทำมาจากหนังพังพร หนังเสือ หนังช้างด้วยนะคะ ไว้ติดตามต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ